สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับเพื่อนๆครับ ที่ยุ้ยหงพาเพื่อนๆมาชม การขายผลไม้สดพร้อมทานเนาะครับเนาะ มื้อนี้สภาพอากาศบ่ดีครับเพื่อนๆครับ ฝนตกหนัก นี่ครับน้ำรอระบายแล้วครับนี่ครับ ในสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องทำใจเนาะครับเนาะการค้าขาย บ่ว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าลูกค้าเนาะครับเนาะ บ่ค่อยมีไผย่างดอกครับเพื่อนๆครับบ่ค่อยมีผู้ใดย่างเนาะครับเนาะ พู้นล่ะครับฝนเซาตกพู้นล่ะครับเพื่อนๆครับ จั่งใดแล้วก็ ยุ้ยหงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเนาะครับเนาะที่เข้ามารับชม คลิปของยุ้ยหงด้วยดีเสมอมาครับเพื่อนๆครับ การขายผลไม้สดพร้อมทานตามฤดูกาลเนาะครับเนาะ อาชีพขายผลไม้ ก็มีมื้อดีมื้อบ่ดีครับเพื่อนๆครับบ่ได้ขายดีทุกๆวันเนาะครับเนาะเป็นเรื่องธรรมดาครับ มื้อขายดีก็ขายจนเกลี้ยงจนหมดรถพู้นล่ะครับ มื้อใดขายบ่ดีก็จั่งซี้ล่ะครับนี่ ถ้าฝนบ่เซาตกนี่ก็ ต้องทำใจครับเพื่อนๆครับ สินค้าเราก็คือกันเนาะครับเนาะ ตัวใดที่สามารถเก็บได้เราก็เก็บเนาะครับเนาะอันใดเก็บบ่ได้เราก็บ่เก็บครับเพื่อนๆครับ เก็บได้ก็พวกมะม่วงฝรั่งอะไรพวกนี้สามารถเก็บได้เนาะครับเนาะเก็บได้หมดล่ะครับ แต่ว่าพวกจำพวก มะละกอจั่งซี้เนาะครับเนาะมันอาจจะเละแตงไทยจั่งซี้ครับมันอาจจะเละ อันใดเก็บได้เราก็เก็บอันใดเก็บบ่ได้เราก็บ่เก็บเนาะครับเนาะ ในช่วงนี้ก็ฤดูฝนล่ะครับเพื่อนๆครับ <laughs> ยุ้ยหงก็ ธรรมดา ถ้าเรามัวแต่กลัวฟ้าฝนเราก็บ่ต้องทำมาหากินล่ะครับเพื่อนๆครับ ฝนตกก็ต้องออกขายเนาะครับเนาะ ฝนตกฟ้าลงจั่งใดแล้วก็ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายเนาะครับเนาะเพื่อนๆเนาะ ไปไสมาไสก็อย่าลืมครับเพื่อนๆครับ ถือร่มถือเสื้อกันฝนไปพร้อมเนาะครับเนาะ คลิปนี้คงจะสั้นๆเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศฝนตก ครับ คือกันล่ะครับเพื่อนๆครับ พ่อค้าแม่ค้าหัวอกเดียวกันเลยล่ะครับ ขายของบ่ได้ดอกครับคันเป็นสภาพแบบนี้ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งช่องยุ้ยหงมิวสิค เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยุ้ยหงเนาะครับเนาะ บางคลิปก็อาจจะมีสาระดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะครับเนาะ คลิปนี้ยุ้ยหงขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ